โลทุกคนวันนี้เรามาเจอกับเหล่าแก๊งสัตว์นอนเล่นในฝาท่อน้ำนะคะ มีเจ้า Buffalo เดี๋ยวเดินโชว์ทุกคนเลยนะ เล่นกันนะยอตกไหม เย้ยหงายท้องไปแล้ว โอเค ยืนรอพี่อยู่ตรงนั้นนะ นี่ Buffalo ตัวต่อไปเป็นพี่ช้าง โอ้ย a dog red dog ไม่จะสุดไหมว้ายไม่สุดเหมือนกันเลยทุกคน ร่วงอีกแล้วนะคะ โอเค ยืนรอเพื่อนอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าแอปเปิลแอปเปิล ว้าว เดี๋ยวเจอพี่ a dog ดูดิ อ๋อ หมุนตัวทำไม ว้าว จะไปไหน อ๋อ ส่ายหัวไปด้วย อ๋อ เอามาดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ คิงคอง ว้าวคิงคองมาแล้ว เอาจะตกไหม ว้าวคิงคอง ว้าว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 dogs dog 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 โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย